สุโคยอูมามิหวานเจี๊ยบ
ไม่ทุ่มเทให้บริษัท ถ้าอย่างนั้นโอทีเดือนนี้ฉันไม่จ่าย
น้องดาววีคิดสมาย
เดี๋ยวยังไม่เสร็จ
อ่ะทุกคนกินได้แล้วค่ะ
ตาบิ๊กบอลไว้ก่อนแล้วกันขนมจีนมา
นี่จ้ะ
ลุงเสิร์ชก่อนเลยครับ
โอ้ยน่ากินมาก
จีนน้ำอีกหน่อยนี่
ได้
ขอบคุณครับ
ลุงเสิร์ช
ลุงนั่งนี่นั่งนี่ สุโคยอูมามิหวานเจี๊ยบ ลุงเอาผักไหม
ไม่เป็นไรลูก
มิว ขอแตงกวา2 ลูก
ได้เลย รับนะ
มามา
มิวกินผักด้วยจะได้โตไวๆ
จ้า
ไม่ได้นะลูก คนเก่งของแม่ หนูต้องเดินทางกลับมาภายในสิ้นเดือนนี้ หนูต้องมาสืบทอดกิจการต่อจากแม่ เพราะแม่เริ่มแก่ลงทุกวันแล้วนะลูก ไม่เอา ปีหน้ามันนานไป หนูต้องมีเวลามาฝึกงานกับแม่อีกนะ ไม่งั้นหนูจะบริหารงานไม่ได้นะลูก ตาโหน ตาโหน เฮ้ย ลูกคนนี้นี่
เติมอีกนิดดีกว่า อ่ะพี่แบ๊กเติมอีกไหม
โหของพี่ยังไม่หมดเลย
รอบนี้ขอเผ็ดเผ็ด
โห เดี๋ยวก็แสบหรอก
สบายกันจังเลยนะ
บอส
ไม่ทุ่มเทให้บริษัท ถ้าอย่างนั้นโอทีเดือนนี้ฉันไม่จ่าย ขนมจีนน้ำยาถาด กับกระจาดขนมจีน
ทำไมล่ะคะ พวกเราทำงานกันเต็มที่ ไม่ได้อู้เลยนะคะ ทำไมต้องตัดเงินโอทีกันด้วย
ฉันไม่ได้ดูว่าอู้หรือไม่อู้ แต่ฉันดูแค่ว่างานมันเดินหน้าไปตามเป้าหรือเปล่า และที่ฉันเห็น คืองานมันไม่ได้ตามเป้า
แต่งานขนาดนั้น ถ้าให้เสร็จตามเป้า ต้องจ้างคนเพิ่ม2-3 เท่าเลยนะครับบอส
ทำไมต้องจ้างเพิ่ม ฉันไล่พวกแก แก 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 ออกง่ายกว่า ไม่พอใจเหรอ หันหลังไปเดี๋ยวนี้ เร็ว อ่านคำคมที่อยู่หลังเสื้อให้ฉันฟังสิ
หยาดเหงื่อแรงกายและน้ำตา
แลกมาเพื่อความสุขสบายของครอบครัว
หยาดเหงื่อแรงกายและน้ำตา แลกมาเพื่อความสุขสบายของครอบครัว
ดี โดยเฉพาะแก ทองฉัน
ยา
ผมยังไม่อิ่มเลย
เฮ้ยเปื้อนหมดเลย
วอใจเย็นนับ
1 2
อดทนให้อภัยใจเย็นนะวอเชื่อลุง
5 6 7 8 9 10
หายแล้วลุง
ดีแล้วล่ะ
ลุง ลุงวางก่อน กินยาหรือยังคะลุง
ยังเลยลูก
ยาอยู่ไหนคะ
อยู่ในกระเป๋าใต้บันไดอะลูก
เดี๋ยวหนูไปเอาให้ค่ะ
ขอบใจมากนะลูก
ลุงกลับไปพักก่อนเถอะ
ไม่เป็นไรลุงไหว
สภาพแบบนี้ไม่ไหวหรอกลุงกลับไปเถอะผมไม่เกียจผายปอดหรือจะลอง
ลุงสุขภาพสำคัญกว่ากลับไปพักผ่อนเถอะครับ
อย่าดื้อนะลุง
บอสเขาเร่งงานให้เสร็จภายในสัปดาห์หน้าเพราะลูกชายของท่านจะมารับตำแหน่งแทน ถ้างานนี้ไม่เสร็จพวกเราจะโดนไล่ออกกันหมด
ถ้างั้นพวกเราจะช่วยกัน ยกส่วนของลุงเองค่ะ นี่ค่ะยา
ขอบใจนะลูก
พวกเราไหวไหม
ไหวอยู่แล้วแค่นี้เอง
กินยานะลุง ส่วนของลุงเดี๋ยวฉันยกเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยเอง
ดีพวกเราจะต้องช่วยกัน
อะไรกันเนี่ย
บอส
แกอู้งานเหรอตาเสิร์ชฉันจะไล่แกออก
ไม่ได้นะคะบอส พวกเราทำงานแทนในส่วนของลุงค่ะ
ถ้างั้นก็ดีเลย ไม่จำเป็นต้องจ้างตาเสิร์ชให้เปลืองข้าวสุก
เห็นแก่ตัว
แกว่าใคร
แรงน้ำใจ
เอารัดเอาเปรียบ
ฉันจะไล่พวกแกออกให้หมดทุกคน
รวมถึงผมด้วยหรือเปล่าครับ
แกด้วย แบ๊กหนูกลับมาจากลอนดอนแล้วเหรอลูก
ครับคุณแม่ ตอนนี้ผมพร้อมรับตำแหน่งแล้วครับ
จริงเหรอลูก แสดงว่าที่ลอนดอนต้องสอนหนูมาเรื่องการบริหารคนใช่ไหมลูก
เปล่าครับคุณแม่
อ้าว แล้วหนูเรียนรู้เรื่องการบริหารคนจากที่ไหนล่ะลูก
ที่นี่แหละครับ
ที่นี่ไซต์งานก่อสร้างเนี่ยนะลูก
ใช่ครับคุณแม่ คนงานพวกนี้เขาสอนผม ให้รู้จักความมีน้ำใจ ให้อภัย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
พวกเราจะช่วยกัน ยกส่วนของลุงเองค่ะ พวกเราไหวไหม
ไหวอยู่แล้ว
ส่วนของลุงเดี๋ยวฉันยกเอง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันช่วยเอง
ดี พวกเราจะต้องช่วยกัน
และความอดทน สู้เพื่อคนที่พวกเขารัก
ผมยังไม่อิ่มเลย
วอใจเย็น นับ
1 2
อดทนให้อภัยใจเย็นนะวอ เชื่อลุง
5 6 7 8 9 10หายแล้วลุง
ดีแล้วล่ะ
ถ้างั้นนับตั้งแต่วินาทีนี้ แม่ขอยกตำแหน่งประธานบริษัทให้หนูเลยลูก
ขอบคุณครับคุณแม่
จงเป็น CEO ที่แข็งแกร่งนะลูก
ครับคุณแม่
พวกแกคนงานไปทำงานเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันไล่ออก ส่วนแกตาเสิร์ชเมื่อกี้ฉันไล่ออกไปแล้ว เอา ยังไม่ไปกันอีกเหรอ
คุณแม่ครับ เดี๋ยวผมจัดการเองครับ ทุกคนครับ ถ้างานเสร็จภายในสัปดาห์หน้า ผมมีโบนัสพิเศษให้ครับ ส่วนลุงเสิร์ชไม่ต้องออก เดี๋ยวผมจะพาไปโรงพยาบาลครับ
ขอบคุณครับคุณแบ็ค
ไม่เป็นไรครับ ทุกคนไปทำงานได้แล้วครับ ครับ สู้ๆนะครับทุกคน
ครับบอส บีม
พี่มิว พี่มาได้ยังไงอะ
ก็เมื่อวานบีมบอกจะมาทำธุระแถวนี้พี่ก็เลยมาหา ว่าแต่ วันนี้บีมแต่งตัวสวยเป็นพิเศษเลยนะ
แหมพี่มิวก็ ปากหวานจัง
เออพี่มีอะไรจะให้บีมด้วยนะ ตุ๊กตาตัวนี้พี่สั่งทำพิเศษเพื่อบีมเลยนะ
โอ้โห น่ารักจังเลยอะพี่มิว
พี่อยากให้ของขวัญที่ไม่เหมือนใคร ที่มันพิเศษสำหรับบีมคนเดียว
แหมพี่มิวเนี่ยน่ารักเสมอต้นเสมอปลายเลยนะคะบีมคิดถูกจริงๆเลยที่บีมเลือกคบกับพี่
พี่ก็ดีใจนะที่บีมยอมคบกับพี่
ขอบคุณสำหรับตุ๊กตานะคะ ส่วนไข่ปิ้งนี่เดี๋ยวบีมจะกินให้หมดเลยเพราะบีมชอบฝีมือพี่มิวที่สุดแต่เดี๋ยวบีมไปทำธุระก่อนนะ
โอเคงั้นพี่ไม่กวนแล้วพี่ไปก่อนนะ
พร้อมไหมจ๊ะที่รัก
พร้อมสิคะที่รัก
เฮ้อ เนี่ยน่ะเหรอลูกสะใภ้ฉัน
เหมือนไข่ปิ้งร้านผมเลย คุณแม่ไปเอามาจากไหนเหรอครับ
มิวฟังแม่นะ แม่ไปเห็นแฟนของหนูทิ้งขว้างของที่หนูให้ แถมยังขึ้นรถไปกับผู้ชายคนอื่นอีกด้วย
ไม่จริง ผมไม่เชื่อ บีมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับ บีมอาจจะแค่ทำตกไว้ แล้วคุณแม่ไปเก็บมาให้ก็ได้
นี่ตะมิวแม่มาบอกเพราะแม่หวังดีนะ แม่จะมาโกหกลูกทำไม แม่เห็นเองกับตาเลย
ก็เพราะว่าคุณแม่ไม่ชอบแฟนผม คุณแม่ไม่อยากให้ผมเปิดเผยตัวตน ผมก็ทำแล้วไงครับ แล้วคุณแม่ยังจะปรักปรำแฟนผมอีกเหรอ
แล้วถ้านี่ล่ะ
นี่มัน ตุ๊กตาที่ผมสั่งทำให้บีมนี่
เชื่อแม่หรือยัง อ้าวตะมิวจะไปไหนลูก
ไปหาคนหน้าไหว้หลังหลอกครับ
ช่วงนี้ที่บริษัทพี่เป็นไงบ้างคะ
กำลังไปได้ดีครับ เพราะตอนนี้บริษัทพี่ผูกขาดการขายสินค้าให้บริษัทใหญ่อยู่
โห แบบนี้ก็มีทุนมาซื้อบริษัทบีมแล้วสิ
แน่นอนอยู่แล้ว
บีมคิดถูกจริงๆที่ตอนนั้นเป็นตัวแทนพนักงานไปขายงานที่บริษัทพี่ เราก็เลย ได้เจอกัน
นั่นสิ ตอนนี้พี่ก็ยังสงสัยอยู่เลย ว่าโดนเสน่ห์ของพนักงานขายสุดสวย ตกเข้าให้หรือเปล่า
แหม พี่แบ๊กก็
แล้วนี่ บีมเมื่อไหร่จะเลิกกับแฟนสักทีล่ะ
ไกลแล้วแหละ ตอนนี้ที่บีมคบอยู่เพราะความสงสารล้วนๆเห็นไม่มีใครคบสักคน ไม่มีหรอกความลงความรักอะ
งั้นผมขอเลิกเอง
พี่มิว มาได้ยังไงอะ
เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอก แต่ที่สำคัญกว่าคือ ทำไมบีมทำกับพี่แบบนี้
<laughs> นี่ ยังจะกล้าถามอีกเหรอ เคยดูสารรูปตัวเองบ้างหรือเปล่า ว่าคู่ควรกับคนอื่นเขาไหม แล้วแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นเจ้าของบริษัท
ใช่ ฉันก็อยากเลิกกับแกมาตั้งนานแล้ว จะได้มาคบกับพี่แบ็คสักที ยังไง คบกับคนรวย มันก็ดีกว่าคบกับคนจนอย่างแกแน่นอน
บีม พี่ผิดหวังในตัวบีมจริงๆไม่คิดเลย ว่าบีมจะเป็นคนแบบนี้
ฮะ ผิดหวังเหรอ ฉันต่างหากที่ต้องเป็นคนพูด คิดว่าคนอย่างฉัน จะเต็มใจไปคบกับคนใส่เสื้อ20 บาทอย่างแกได้ไง
เธอต่างหากที่ไม่คู่ควรกับลูกชายของฉัน
คุณจุ๋ม ไม่ทราบว่าคุณจุ๋มมาได้ยังไงครับ
ก็จะมาดูหน้าผู้หญิงที่กล้านอกใจลูกชายฉันน่ะสิ
พี่แบ๊ก ป้าคนนี้เขาเป็นใครอ่ะ
เขาคือคุณจุ๋มเป็นเจ้าของบริษัทที่ผูกขาดการขายสินค้าของบริษัทพี่นะสิ
งั้นก็หมายความว่า พี่มิวเป็นลูกเศรษฐีนะสิ
ใช่ พี่เป็นลูกเจ้าของบริษัท WKS
คุณหญิงแม่ จริงๆแล้วบีมกับผู้ชายคนนี้ไม่มีอะไรกันเลยนะคะบีมแค่มาตีสนิทเพื่องานล้วนๆเลยค่ะเชื่อบีมนะคะ
ไม่ทันแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องแก้ตัวเพราะฉันเห็นทุกอย่างหมดแล้ว ส่วนคุณแบ๊ก ฉันจะยกเลิกสัญญากับบริษัทคุณทั้งหมด
ไม่นะครับคุณจุ๋มทำแบบนี้บริษัทผมเจ๊งแน่ๆ
พี่แม่เอาไงกันดีอะ
อย่ามายุ่ง เพราะเธอคนเดียวเลยทำให้ฉันต้องเสียลูกค้ารายใหญ่ ฉันขอเลิกกับเธอ
พี่แบ๊ก พี่แบ๊กกลับมาก่อนสิพี่แบ๊กพี่แบ๊ก พี่มิว พี่มิวยังรักบีมอยู่ใช่ไหมคะ ต่อไปบีมจะปรับปรุงตัว ให้โอกาสบีมกลับไปคบกับพี่มิวเถอะนะคะ
พอเถอะ ยังคิดว่าพี่จะกลับไปคบกับบีมอีกเหรอ บีมไปคบกับผู้ชายที่บีมเลือกเถอะอยากจะคบกับใครก็ไปเลย ไปสิ
เกิดละที่ศรีสะเกษแต่คนทั่วประเทศโหวตให้ชื่อหอมแดง ตัวละก็ออกแดงแดงท้วมท้วมแข็งแรงนอนตะแคงอ่อนแม่ หนูละไม่ดื้อไม่สน ชอบอ่อนผู้คนให้คนมาหลงรัก